เรือรบรัสเซียคุ้มกันฝั่งทะเลอาซอฟค่ะ สหรัฐจะขนข้าวสาลี ยี่สิบ ล้านตันผ่านต้องถามปูตินก่อน จากสถานการณ์ในโอเดสซาเมืองท่าที่สำคัญทางตอนใต้ของยูเครน รวมไปถึงพื้นที่บริเวณท่าเรือถูกโจมตีนะคะ ต่อมาก็มีการเรียกร้องให้ยุติการปิดล้อมท่าเรือโดยรัสเซียในทันที เพื่อให้สามารถขนส่งข้าวสาลีและป้องกันวิกฤตการณ์อาหารทั่วโลกได้นั้นทั้งนี้ค่ะ ประธานาธิบดียูเครนวโลดิมีร์เซเลนสกี้กล่าวว่าการค้าที่ท่าเรือหยุดนิ่งและขอให้ต่างชาติมาช่วยยุติการปิดล้อมของรัสเซีย เพื่อให้มีการขนส่งข้าวสาลีและป้องกันวิกฤตอาหารโลก เป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษที่ท่าเรือโอเดสซาไม่มีการเคลื่อนย้ายเรือเดินทะเล ไม่มีงานท่าเรือ สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนี่ไม่ใช่แค่ระเบิดในยูเครนเท่านั้น หากปราศจากการส่งออกสินค้าเกษตรหลายสิบประเทศในส่วนต่างๆของโลกก็ใกล้จะขาดแคลนอาหาร และเมื่อเวลาผ่านไป สถานการณ์ก็อาจกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัว ซึ่งต้องใช้ทำทันทีเพื่อปลดบล็อกท่าเรือของยูเครนสำหรับการส่งออกข้าวสาลีค่ะ ขณะที่เพจ Facebook ของ Thailand Vision ก็ได้โพสต์ข้อความโดยระบุแหล่งที่มาของข่าวไว้ในกรณีการจัดส่งอาหารไว้อย่างน่าสนใจบางช่วงว่าสื่อต่างประเทศรายงานว่าวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย หารือเรื่องสถานการณ์ในยูเครน และความมั่นคงทางอาหารระดับโลก ระหว่างการสนทนาทางโทรศัพท์กับเอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส และโอลาฟ ชอ นายกรัฐมนตรีเยอรมนี แถลงการจากทำเนียบเครมลินระบุว่าปูตินแจ้งมาครงและชอ เกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียในยูเครนโดยระบุว่ากองทัพรัสเซียปฏิบัติตามบรรทัดฐานของกฎหมาย มนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด สำหรับประเด็นการเจรจาสันติภาพระหว่างคณะผู้แทนของรัสเซียและยูเครน ปูตินยืนยันว่ารัสเซียพร้อมที่จะกลับมาเริ่มการเจรจานี้ที่เคยถูกระงับไว้ ปูตินยังวิพากษ์วิจารณ์การจัดหาอาวุธให้กับยูเครนของกลุ่มประเทศตะวันตก ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ความมั่นคงย่ำแย่ลง และทำให้วิกฤตด้านมนุษยธรรมรุนแรงขึ้นเมื่อหารือถึงประเด็นการรับรองความมั่นคงทางอาหารระดับโลก ปูตินระบุว่าอุปสรรคด้านการจัดหาอาหารนั้นเกิดจากนโยบายทางเศรษฐกิจและการเงินที่ผิดพลาดของกลุ่มประเทศตะวันตก รวมถึงมาตรการคว่ำบาตรที่ประเทศเหล่านี้มีต่อรัสเซีย ปูตินระบุว่ารัสเซียพร้อมช่วยหาทางเลือกสำหรับการส่งออกธัญพืชแบบไร้อุปสรรค ซึ่งรวมถึงการส่งออกธัญพืชของยูเครนจากท่าเรือแห่งต่างๆในทะเลดำ และการเพิ่มการจัดส่งปุ๋ยและผลผลิตการเกษตรของรัสเซียจะช่วยลดความตึงเครียดในตลาดอาหารโลก ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่เกี่ยวข้องเสียก่อน โดยทางด้านของดอกเตอร์ปฐมพงษ์โพประสิทธินันท์ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการส่งออกข้าวสาลี ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญของตะวันตกไว้ด้วยว่า ฝั่งทะเลอาซอฟที่เมืองมาริอูปอลได้รับการกวาดล้างกับระเบิด ในทะเลเองก็มีการกวาดล้างทุ่นระเบิดไปหมดแล้ว เปิดการค้าขายทางทะเลกับมิตรประเทศได้ตามปกติ มีเรือรบรัสเซียลอยลำคุ้มกันอยู่ใกล้ๆ แต่อเมริกาจะขนข้าวสาลี ยี่สิบ ล้านตันผ่านทะเลอาซอฟไปจากยูเครนได้ต้องถามรัสเซียก่อน ก่อนหน้านี้ค่ะเพจของ World Update ก็เปิดเผยข้อมูลที่สำคัญไว้บางส่วนว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียแจ้งเรือสินค้าต่างชาติ หก ลำ ที่ไม่คว่ำบาตรรัสเซีย ได้รับการอารักขาออกจากท่าเรืออาซอฟได้อย่างเสรีแล้ว คือบัลแกเรีย โดมินิกา ไลบีเรีย ปานามา ตุรกี และจาเมกา โดยประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียบอกกับนายกรัฐมนตรีมาริโอ ดรากิแห่งอิตาลีทางสายด่วนว่า ชาติที่ยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียจะได้รับการอารักขาเรือสินค้าออกไปส่งอย่างปลอดภัยที่ปากช่องแคบบอสฟอรัส เพราะรัสเซียรู้ว่ากองเรือรบนาโต้เหล่านั้นใช้ข้ออ้างชิงธัญพืช แต่แท้จริงคือรุกกองเรือเข้าทะเลดำ เปิดแนวรบประจันหน้ากองเรือรัสเซียทางทะเล เปิดทางขนอาวุธหนักมาให้ยูเครนค่ะ
เสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทย สวมใส่สบาย match เข้าได้กับทุกลุคปักโลโก้สถาบันทิศทางไทย ปกติราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท พิเศษเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย